ละครเพื่อที่จะมองการเมืองสะท้อนปัญหาทางการเมืองที่เกิดขึ้น
ค่ะ ใช่
นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราแล้วเราประทับใจละครเรื่องอะไรบ้าง
ประทับใจเรื่องเรื่องเก้าอี้
ประทับใจ เก้าอี้
ค่ะเก้าอี้เป็นการแสดงวันที่ วันช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะคือเราร้อยร้อยร้อยเรียงเรื่องเนี้ยผ่านผ่านเก้าอี้ตัวหนึ่งกับคนบ้าประมาณสามคน
อืม
แล้วก็คนปกติอีกสองคน
อืม อืม
แล้วเราก็เล่นในม็อบ น่าจะเป็นวันที่สิบ สิบตุลา
สิบตุลา
น่าจะประมาณนั้นนะคะ
อืม
เอ่อไม่แน่ใจว่าเป็นวันที่สิบหรือว่าก่อนหน้าวันที่สิบ
เพราะ เพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขาจะมีการรำลึกทุกวันที่สิบกับสิบเก้าของทุกเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะใช่แล้วคือเราก็เอาเหตุการณ์ช่วงหกตุลาสิบสี่ตุลาไปบวกกัน
อืม
แล้วก็เล่าโดยเล่าผ่านตัวกลางอย่างเดียวคือเก้าอี้
เก้าอี้ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดานะ มันเป็นเก้าอี้วิเศษ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเก้าอี้นี้นะมันพิเศษยังไง อยากรู้เหรอเออได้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 ไป วันนั่งเนี่ยนะ ข้านั่งอยู่ นั่งอยู่ นั่งอยู่แล้ว เก้าอี้มันก็หล่นมาจากฟ้าไอ้ตูม โอ้ เก้าอี้จากฟ้า มันก็ต้องเป็นเก้าอี้วิเศษดิวะโอ้ย โอ้ย สุดยอดใช่ไหมล่ะ แน่นอนเก้าอี้จากฟากฟ้า
อืม
อืมเก้าอี้ในที่นี้ทุกคนอาจจะตีความว่ามันเป็นตำแหน่งมันเป็นอำนาจ
อืม
มันเป็นมันเป็นสิ่งที่ลอยลงมาจากฟ้า
อืม
หรือมันเป็นอะไรที่ทุกคนอยากจะได้มัน
อืม
หรือว่ามันเป็นอะไรที่สามารถบงการให้ใครทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเราก็เล่นเรื่องนี้ที่สำคัญคือมันสนุกทุกคนชอบเรื่องนี้แล้วเราก็เราก็รู้สึกดีกับการเล่นแนวใหม่
อืม
เล่นแบบบ้าๆเล่นแบบที่เล่นแบบที่ใช้ใช้วัตถุเป็นตัวสื่อโดยปกติเราใช้คนเราใช้ตัวเราเราใช้ตัวเองแต่อันนี้เราใช้วัตถุเราใช้สิ่งที่มันมีอยู่เป็นตัวสื่อแล้วก็
อืม อืม
แล้วก็สนุกค่ะเรื่องนี้สนุกแล้วแล้วคนเล่นไม่เหนื่อยอีกเรื่องนึงคือเรื่องเส้น
อืม เรื่องเส้น
เรื่องเส้นที่ที่เล่าถึงเหตุการณ์การการรบกัน จริงๆเรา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 ก็เล่าผ่านขอทาน
อืม
ที่ที่เขาไม่ได้ต้องการสงคราม คนที่เป็นเขมรหรือคนที่คนที่บ้าสงครามอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ต้องการไม่ได้ต้องการสงครามเชื้อชาติ ไม่ได้ต้องการรบกับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
เราต้องการความสันติแล้วเราก็ต้องการประชาธิปไตยในประเทศเราก่อนแล้วแล้วก็ไม่เห็นความจำเป็นที่เราจะต้องไปรบกับประเทศเพื่อนบ้านเลย
อืม อืม
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจและทางนี้แหละครับประทับใจละครเรื่องอะไรบ้างนักศึกษาอย่างเงี้ยเราไปเราทำกิจกรรมพิเศษในการไปเล่นละครของกลุ่มประกายไฟเนี่ยเราเราเล่นละครแล้วเราประทับใจอะไรบ้าง
ค่ะ
คือจะบอกเบื้องต้นเลยว่าเราเพิ่งเพิ่งเข้ามาในกลุ่มประกายไฟการละคร
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ่อ เรื่องที่เราเล่นร่วมกันเนี่ยมันมีน้อย
อืม
ห้าเรื่อง
อืม
แต่ที่ประทับใจสุดๆเลยก็คือวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาค่ะที่เราไปเล่นที่ราชประสงค์เราไปเล่นที่วัดปทุมวนารามที่แมคโดนัลล์สองรอบ <laughs> แล้วก็ไปที่เวทียี่สิบสี่มิถุนาตรงสีลมอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งแต่ละเวทีที่เราไปเล่นนะคะทุกคนให้เสียงปรบมือแล้วก็รู้สึกว่า แบบว่าเราบอกให้เราอะไปต่อเหมือนว่าสนับสนุนให้กลุ่มกลุ่มประกายไฟการละการละครเนี่ยไปต่อแล้วก็ทำละครเกี่ยวกับการเมืองเนี้ยไปต่อแล้วก็ ให้ความสนับสนุนด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามีอารมณ์ร่วมในการที่จะดูละครกับเราถึงแม้ว่าละครของเราเนี่ยจะเป็นละครที่ที่ที่ทำเป็นพื้นพื้นพื้นง่ายๆแต่เพียงแต่ว่าเราจับประเด็นประเด็นที่สื่อออกมาเพื่อที่จะบอกว่าวันนี้เราอยากเล่าเรื่องอะไร
อ่า
อืม
และและและณวันนี้เราควรเล่าเรื่องอะไรซึ่งเหมือนกับว่าเราเลือกเรื่องที่ถูกจุด
อืม
ณวันนั้น
อืม
แล้วก็คนคนดูบางคนถึงกับร้องไห้แล้วคนเล่นก็ร้องไห้ไปด้วย <laughs> คือต่างคนต่างแบบอินอินไปในสถานการณ์ตรงนั้นแล้วก็บทบทตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่าวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเรื่องที่เรารู้สึกดีรู้สึกดีชื่อเป็นเป็นธีมเรื่องของระลึกลำลึก
รำลึก
เหตุการณ์สิบเก้าพฤษภา
เหตุการณ์ วันฆ่าประชาชน
วันฆ่าประชาชนอันนี้แหละที่ตัวเอเองเนี่ยประทับใจตรงนั้นค่ะ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ประทับใจ
ค่ะ
กลุ่มประกายไฟนะครับช่วงนี้มันเข้าสู่โหมดของการเลือกตั้งแล้ว
ค่ะ
นะครับเรามองเหตุการณ์บ้านเมืองทุกวันนี้เป็นยังไงบ้าง นะครับจากสิ่งต่างๆที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เข้าสู่การเลือกตั้งนี้เนี่ยรัฐบาลหน้าที่จะมีนะครับเราอยากให้รัฐบาลหน้าเป็นยังไง บ้างในสายตาของนักศึกษาของเยาวชน
อย่างแรกรัฐบาลหน้า ควรจะ มีความยุติธรรมทั้งทั้งทางศาลตุลาการการบริหารที่สำคัญคือนโยบาย ต้องทำได้จริงเพราะว่าคือตอนนี้ปัญหามันสั่งสมมากทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเกษตรปัญหาปากท้องปัญหาระหว่างประเทศเพื่อนบ้านปัญหาเยอะมาก
อืม
เราต้องการรัฐบาลที่สามารถแก้ปัญหาที่มันที่มันหมักหมมอยู่ตอนนี้ที่ไม่มีใครคิดจะแก้มันอย่างจริงจังรวมทั้งพร้อมที่จะสร้างปัญหาเพิ่ม
อืม อืม
ได้อยู่ตลอดเวลาเราเราต้องการรัฐบาลที่แก้ปัญหาพวกนี้ได้และที่สำคัญคือ สำคัญมากคือเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องของคน หรือว่าแม้แต่เรื่องยาเสพติดที่ที่แต่ก่อนหน้านี้มันหายไปแล้วอ่ะคือเราเราไม่ได้อ่านข่าวเรื่องยาเสพติดนานมากแล้ว แต่อยู่ดีๆมันก็ กลายเป็นว่าสองร้อยกิโลกรัม สามแสนเม็ด
อืม
ล้านกว่าเม็ด เป็นเรื่องปกติในหน้าหนังสือพิมพ์อันนี้คือแบบนี่ประเทศเรากำลังจะล้าหลังเราต้องการรัฐบาลที่สามารถที่จะทำให้มันกลายเป็น เรื่องยาเสพติดกลายเป็นเรื่องที่เราจะไม่คุ้นเคยแล้วมันกลายเป็นเรื่องร้ายแรงเสมอเรื่องการ ราคาสินค้า หรือแม้แต่เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องของชาวไร่ชาวนาเรื่อง รายได้ของประชาชนที่ที่เราต้องการให้มันแก้ไขอย่างเร่งด่วนมากๆที่เขาสามารถทำได้จริงๆอะค่ะ
อืม อืม
ที่สำคัญคือ กว่าจะได้การเลือกตั้งครั้งนี้มา เรา เสียคน เราเราเสียชีวิตหลายๆคนที่ ที่เขาต้องการการเลือกตั้งครั้งนี้ ไปเก้าสิบกว่าคน ถ้าไม่ออกมาเลือกตั้งแสดงว่าการต่อสู้ของคนเหล่านั้นสูญเปล่าที่ทำมาทั้งหมดสูญเปล่า อย่า อย่านอนหลับทับสิทธิ์เด็ดขาด เพราะว่ามันสำคัญมากเพราะว่าชีวิตพี่น้องเรา ให้เสียเปล่าไม่ได้ ค่ะ
ครับแล้วทางนี้แหละครับรัฐบาลหน้าอยากให้เป็นยังไงหน้าตาคุณจะเป็นยังไงอยากให้รัฐบาลหน้าทำอะไรบ้างตอนนี้โหมดการเลือกตั้งมันปีกองมันโหมลงกันหนักๆแล้วเนี่ย ครั้งหน้าอยากได้รัฐบาลแบบไหน
ก่อนอื่นนะคะก็คือรัฐบาลที่ที่ได้มาครั้งนี้ค่ะต้องได้มาจากความโปร่งใสจากการเลือกตั้งจริงๆ คือคือเรา จากเมื่อก่อนเนี่ยที่มันมีประสบการณ์ทางการเมืองเนี่ยทำให้เราเห็นว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ได้มีเสียงข้างมากแต่คุณสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ <laughs> ซึ่งมันซึ่งมันเป็นเรื่องที่ล่อแหลมมาก ก่อนอื่นเนี่ยถ้าผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ยถือว่าโอเคโล่งอกแล้วก็คือเหมือนกับว่าเป็นรัฐบาลที่ที่ได้มาจากเสียงจากประชาชนจริงๆแล้วแล้วตัวประชาชนเองเนี่ยก็ต้องต้องช่วยเหลือกันก็ต้องดูแลกันด้วยว่าไม่ให้เกิดไม่ให้เกิดการโกงเลือกตั้งแล้วก็ดูแลปกป้องสิทธิเสียงของเราและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้
อืม
รัฐบาลที่เข้ามาทำงานจากเสียงของเราและหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลที่อยากได้จริงๆก็คือว่า
อืม
เอ่อเพิ่มเติมจากน้องกอล์ฟที่พูดไปก็คือว่าเราอยากให้เศรษฐกิจและปากท้องของของคนในประเทศนะคะคือตอนนี้มันย่ำแย่มากไปทางไหนเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าบ่นหรือแม้แต่หรือแม้แต่คนที่มีเงินเดือนประจำอยู่แล้วค่ะก็ยังบ่นกันเลยว่าเงินเดือนเท่าเดิมแต่ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ซึ่งมันมีปัญหาเศรษฐกิจตรงนี้มาอยู่แล้วและที่สำคัญเลยก็คือเราอยากกลับให้ไปมองคนที่เป็น กระดูกสันหลังของชาติก็คือชาวนา ซึ่งวันนี้ค่ะเขาได้รับผลกระทบมากจริงๆ จากการที่ โดนกดโดนกดโดนกดมาเรื่อยๆ แล้วพอมาเจอรัฐบาลชุดที่แล้วอีกมันยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ แต่ก็มันมันก็มีการประโคมข่าวว่าชีวิตชาวนาดีขึ้นแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่
ดีขึ้น
<laughs> ซึ่งอันนี้มันเป็นปมสำหรับเราสองคนมาก เพราะเราไปอ่านหนังสือมาแล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมชาวนาโดนโดนอย่างนี้เหลือเกิน จริงๆแล้วถ้าสำหรับตัวเองอะเรื่องเศรษฐกิจอันดับหนึ่งเราอยากให้ทุกคนมีเศรษฐกิจที่พอเศรษฐกิจดีแล้วเนี่ยทุกคนก็จะมีไอเดียมีความคิดที่จะไป
พัฒนา
ทำอะไรต่อทำสร้างสรรค์ชีวิตของเขาให้มันดีขึ้นต่อ ถ้าเกิดว่าวันนี้ปากท้องเขายังไม่อิ่มค่ะเขาทำอะไรไม่ได้
ใช่
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยอยากให้พูดจริงและทำได้จริง
อืม
โอเคแหละจากที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ามันมีรัฐบาลบางรัฐบาลที่สามารถทำได้จริง
อืม
ซึ่งดิฉันก็สัมผัสตรงนั้นมา คือได้โอกาสเรียนหนังสือได้โอกาสเข้าไปสัมผัสชุมชนซึ่งซึ่งซึ่งรัฐบาลชุดนั้นเนี่ยโอเคมากแล้วก็ทำให้คนที่เขาไม่มีสิทธิ์มีเสียงหรือว่าทำให้คนที่ไม่มีเงินในกระเป๋าสำหรับการลงทุนเนี่ยเขามีลงทุนเขามีเงินลงทุนเบื้องต้นที่จะไปสานต่อชีวิตเขาซึ่งเราก็อยากจะได้รัฐบาลที่ให้โอกาสคนจนจริงๆให้โอกาสคนที่เขาไม่มีเงินไม่มีสิทธิเสรีภาพทางด้านอะไรเลยจริงๆเนี่ยมีโอกาสลืมตาอ้าปากซึ่งตรงนี้แหละที่อยากได้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือความยุติธรรมอย่างที่ก๊อฟบอกไป ตอนนี้ทุกวันนี้เราเรารู้สึกว่า มันมีการเหลื่อมล้ำชนชั้นเหลือเกิน
อืม
คือ มองไปทางไหนเนี่ยก็จะมีแต่ว่าคนยกหางตัวเองว่าเป็นคนชนชั้นกลาง ใครใครบอกคุณว่าคุณเป็นคนชนชั้นกลางแล้วก็คุณวิเศษกว่าคนอื่นตรงไหน ซึ่งเราอยากจะปรับโหมดนะคะคือถ้าเกิดเกิดเกิดการเลือกตั้งนี้ขึ้นมาแล้วมีรัฐบาลขึ้นมาเราอยากให้รัฐบาลเนี่ยละลายละลายพฤติกรรมคนที่มันมีชนชั้นกลางสูงต่ำอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเราไม่อยากให้ประเทศเรามีแบบนั้นเราอยากให้ทุกคนเท่าเทียมกันเราอยากให้ทุกคนมีความสุขกับการที่อยู่ในประเทศของเราแบบแท้จริงและอีกอย่างหนึ่งประชาธิปไตยที่ได้มาคือมันไม่มีอะไรวาระแอบแฝงอะ
อืม
คือเป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้วก็เล่นการเมืองอย่างโปร่งใสจริงๆแล้วก็ให้ประชาชนในประเทศเนี่ยมีการศึกษา ตอนนี้การศึกษาและสาธารณสุขนะคะด้อย ด้อยกว่าประเทศอื่นมาก
เอาเงินไปซื้อ ไปซื้อรถถัง
ใช่ค่ะ
จากยูเครน
คือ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 เคยคือเคยคุยกับกอล์ฟอะ
ไป เอาจะไปเล่นละครด้วยไหม
คืองงมากว่าเอ้ยตอนนี้คนคนไทยนะเป็นโรคชุดนะคะโรคเรื้อรังเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยคือโรคเรื้อรังคือเบาหวานอะไรหัวใจอย่างเงี้ยแทนที่ว่าจะเอาเงินที่จะไปซื้อรถถังรถเกาะอะไรอย่างเงี้ยมาดูแลสุขภาพประชาชนก็ไปซื้อรถ
กองกำลังทหารพรานอะไรเงี้ย
เออแล้วมีกองกำลังทหารคืองงมากว่าประเทศเราเกิดอะไรขึ้น
แล้ว เรากำลังจะมีกองกำลังทหารพรานแต่ว่าเราตำรวจจะมีไว้ทำไมคะเนี่ย
ค่ะคือคือเราสองคนก็คอยติดตามการเมืองนะซึ่งมันแปลกๆอ่ะและอีกอย่างหนึ่งในกรณีนึงคือการศึกษาค่ะตอนนี้วัยรุ่นของเราแทบจะไม่สนใจการเมืองและไม่สนใจในเรื่องของ ที่จะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาประเทศหรือการเสียสละหรือว่ามีอุดมการณ์ในการที่จะทำให้ประเทศของเราดีขึ้น
อืม
ซึ่งการศึกษาไทยไม่ได้สะสมสั่งสมเรื่องนี้ใส่เข้าไปในให้วัยรุ่นสมัยนี้เลย
แบบเรียน
อืม
เราก็อยากจะบอกว่าเออถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดว่ารัฐบาลมีรัฐบาลใหม่ขึ้นมาอยากให้รัฐบาลใส่ใจในเรื่องของเศรษฐกิจการศึกษาและการสาธารณสุขสามอย่างถนนทหารอะไรต่างๆเนี่ยก็พักไว้ก่อนก็ได้